สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบ ยางพันสองห้าหนึ่งกับ ยางพันหกร้อยให้ดูครับ เดี๋ยวไปดู ยางพันสองห้าหนึ่งก่อนเลยครับ นี่ครับดูน้ำยางครับ อันนี้ใช้ถ้วยลิตรนะครับ ออกดีมากครับ เดี๋ยวนี้ครับ เดินไปดูเรื่อยๆดูทุกต้นเลยครับ นี่ครับ ดูออกครับ นี่ครับ ออกสุดมากครับ นี่ครับ ถ้วยหนึ่งลิตรเกือบนี่ครับเกือบเต็มถ้วยครับ นี่ครับ นี่ถ้วยถ้วยไซส์กลางครับ ถือว่าออกดีมากครับ ยางพันสองหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูหกร้อยครับ เนี่ยหกร้อยอยู่อีกแถบนึงครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปดูหกร้อยครับ นี่ครับดูหกร้อยครับ ถ้วยไซส์เล็กครับ นี่ครับดูออกครับ ยังไม่ถึงครึ่งถ้วยครับ นี่ครับ แล้วช่วงนี้ก็ ฝนไม่ค่อยตกแรงนะครับ นี่ครับดูออกครับ นี่ครับดูขนาดต้นใหญ่ครับเนี่ย ครึ่งถ้วยยังไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูอีกแถวครับ นี่ครับนี่นี่ขนาดต้นใหญ่ครับเนี่ย ได้ยังไม่ถึงครึ่งถ้วยครับ ครับดูหกร้อยอีกหนึ่งแถวครับ นี่ครับ ดูออกครับ นี่ครึ่งถ้วยพอได้อยู่ครับ เนี่ยดูหน้ายางครับเข้ามั่งครับ ไม่มีใครกรีดไม่เข้าแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ออกดีนะครับจะครึ่งถ้วย นี่ <coughs> มีถึงครึ่งถ้วยครับถ้วยเล็กครับ นี่ก็ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่ครับ สองพันหนึ่งห้าไร่แล้วก็หกร้อยหกไร่ครับ อันนี้ป่าที่ปลูกใหม่นี่แม่ปลูก สองพันหนึ่งหมดเลยครับสิบไร่ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ได้จะสามปีครับเนี่ย ใครที่ ตัดกำลังตัดสินใจจะปลูกยางก็ ผมว่าสองพันหนึ่งน่าจะเหมาะกว่าครับ ถึงจะกรีดคืนเป็นคืนแต่ก็โหออกเยอะมากครับ เนี่ยดูครับนี่ขนาดต้นใหญ่ครับถ้วยเล็กนะครับเนี่ย เนี่ยดูหน้ายางครับนี่ผมกรีดเองครับ อันนี้ยางแม่ครับ สิบเอ็ดไร่ครับ ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ